สวัสดีค่ะ น้อง ileen นะคะ วันนี้นะคะ น้อง ileen จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวฮอกไกโดค่ะ ตอนนี้นะคะ น้อง ileen อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงคืนเราจะขึ้นเครื่องประมาณตี 2นะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปด้วยทัวร์นะคะ ทุกคนไปลุยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป gate นะคะรอขึ้นเครื่องนะคะทุกคน
โปรดทราบ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข
ลุยกันต่อ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขอความร่วมมือให้ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมืออย่างสม่ำเสมอ และรักษาระยะห่างจากผู้ใช้บริการ
การเปลี่ยนท่าอากาศยาน
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ที่บนเครื่องแล้วนะคะ
New Chitose ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
เราจะนั่ง 7 ชั่วโมงไปถึงที่ญี่ปุ่น
Ladies and gentlemen,
10 ชั่วโมง
this flight number XJ620
10 โมงนะคะ เรานั่งสายการบินอะไรคะ
to New Chitose Airport, Hokkaido, Japan.
แอร์เอเชีย ค่ะ
Attention please, would our ground personnel please leave the aircraft as we are ready for departure.
นั่งยาวเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ สนามบินอะไรคะ
ชิโตเซะครับ ที่นี่ชิโตเซะฮอกไกโด
ชิโต โหทุกคนที่นี่ สังเกตแล้วมีแต่ตุ๊กตาขายอ่ะ
ฟุ้งฟิ้ง
ฟุ้งฟิ้งมาก
ฟุ้งฟิ้ง สาวๆก็ฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยวเราจะไปรับรถเช่ากันต่อครับ อ่ะ ตามต่อไปเลย เดินต่อครับ
ที่นี่คือแบบมีของขายเยอะมากเหมือนห้างเลยเหมือนตอนนี้เราอยู่บนห้างเลยนะ ตอนนี้เรา เหมือนอยู่ในห้างเลยอ่ะ ตอนนี้คืออยากออกไปจับหิมะมากเลย
คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้
เห็นของกินแล้วแบบอยากลองชิมมากเลย
แต่ข้าวเช้าเรายังไม่ได้กินเลยนะ
มันดูน่ากินมากเลยอะของกินของเขาอะ
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย
ไปโซนนี้ไม่มีแล้วนะ
น้องอันอันคะ น่ากินมาก
ชานมเย็น400 เยนชาเย็น350 เยน
ตอนนี้นะคะเราได้รถเช่าแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปทาโกนาเตะ
ใช่ครับ ไปพักที่นั่น2 คืน ไปเที่ยวกัน2 คืนเลยเนาะ ตอนนี้เราแวะกันที่ไหนครับเนี่ย
เซเว่นค่ะ
เซเว่นเนาะ แต่เมื่อกี้เราแอบเข้าไปก่อนแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่ากลัวไม่รู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวรอเซเว่นหน้าเราจะรีวิวเซเว่นให้ดูเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้รถก็คันใหญ่นะครับ เหมือนเอาผาดเลยนะ นั่งได้ 6-7 คนเลยนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ทาโกนาเกะนะคะใช่ไหม
ฮาโกดาเตะ
ทาโกนาเตะ
ครับ นี่ กินมาม่ากันนะครับ มื้อแรกก่อนนะครับ
มื้อเที่ยง
โอเคครับ เดินทางกันต่อ
ตอนนี้นะคะเราพักรถอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จุดพักรถบนทางด่วน ของทางไปฮาโกดาเตะเลย
หิมะตกค่ะทุกคน หิมะฟูมาก
ไหนจับหิมะให้ดูสิ ฟูไหม คือนอนลงไปได้เลยใช่ไหม
มือหนาว เฮ้ย
หิมะตก อีกประมาณ 100 กิโลนะครับ
เนี่ยใส่
ถึง เดินทางจาก สนามบินชิโตเซมาก็ 200-300 โลได้ครับผม วันนี้จุดมุ่งหมายของเราก็ ฮาโกดาเตะเลยนะครับ 300 กิโล ไปเดินทางต่อ เดี๋ยวไม่ทันละค่ำละ